งนะคะเมื่อเช้ามีบูธนะนะคะแล้วก็เอามาให้ชิมด้วยเนี่ยผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ค่ะเป็นสุดยอดนวัตกรรมที่ไม่ได้คิดขึ้นแค่ในประเทศไทยแต่ว่าความจริงคือสูตรตำรับนี้ความลับเลยนะคะโรงงานเนี่ยมีการ create ตัวสูตรตำรับนี้ขึ้นมาเพราะว่ากระแสเดี๋ยวนี้คนเป็นโรคเบาหวานสูงมากเป็นความดันสูงมากอ้วนดันมันหวานเนี่ยเป็นกันหมดเลย ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้มันก็เลยออกมาตอบโจทย์ว่าอย่าให้เป็นเถอะอย่าปล่อยให้เป็นให้กันตัวเองไว้ค่ะอย่าให้เป็นแล้วคุณก็จะมีสุขภาพดีแบบยั่งยืนตรงตามกระแสโลกคราวนี้เนี่ยในสูตรตำรับเนี้ยค่ะก็มีการคิดค้นขึ้นมาแล้วมี story เล็กๆว่า เราเตรียมงานเนี้ยไปขออนุญาตวช.โดยเตรียม story ไปเสนอกับวช.คือกรมวิจัยพัฒนาแห่งประเทศไทยอะค่ะว่าขอเอาไปประกวดงานระดับโลกได้ไหม นะโอ้นี่ยังเล่าไม่จบเลยอ่ะนะเนี่ยแล้ววช.เขาจะเป็นคนคัดเลือกค่ะว่าเวลาจะไปงานระดับโลกที่กำลังจะมีการจัดเนี่ยเขาจะคัดออกมาในนามของผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะแล้วเอาไปประกวดระดับโลกซึ่งมีการจัดงานที่ประเทศเกาหลีค่ะในครั้งที่สิบเจ็ดเป็นงานประกวดงานนวัตกรรมและสูตรตำรับแห่งประเทศเอ่อเขาเรียกว่าระดับโลกเป็นนานาชาติอะค่ะครั้งที่สิบเจ็ด อันนี้คือภาพวช.ว่าเราขออนุญาตไปประกวดปรากฏว่าตัวแทนประเทศไทยจากโรงงานเราเราส่งไปห้าผลงานแล้วก็คว้ามาห้าผลงานได้รางวัลเหรียญทองมาด้วยค่ะนะ โอ้ยังเล่าไม่จบเลยนะอันนี้คือประกวดที่เกาหลีใช่ไหมและในหนึ่งรางวัลนั้นที่เราได้มาคือ The Gem Coffee Day ค่ะนะคะโอ้นี่แหละเป็นรางวัล Gold Prize ค่ะนะคะเป็นสูตรต้นตำรับเลยเป็นกาแฟสูตรข้าวสีม่วงค่ะแล้วก็ใช้สูตรตำรับในการควบคุมระดับน้ำตาลในกระแสเลือดสามารถปรับ balance ของน้ำตาลในร่างกายคุณให้สมดุลมากยิ่งขึ้นเวลาคุณทานกาแฟทั่วไปได้แค่ความอร่อย ผลิตภัณฑ์นี้จะฟูมฟักสุขภาพของคุณแล้วปรับสมดุลของคุณให้คุณแกร่งมากยิ่งขึ้นต่อการบริโภคน้ำตาลและของหวานต่างๆด้วยนะคะอย่ารอให้เป็นเนาะเพราะเป็นมันน่ากลัวค่ะต้องมาห่วงเรื่องนู้นเรื่องนี้มากมายเลยและในวันนี้เองเนี่ยครอบครัวเดอะเจมอะค่ะก็ได้สิทธิบัตร ของงานประกวดชิ้นนี้ในสูตรตำรับนี้ใน ในชื่อว่า The Gem Coffee Day ด้วยนะคะดีใจไหมคะดีใจ เวลาไปเล่าให้ใครฟังก็บอกเลยนะเราเป็นงานนวัตกรรมเหรียญทองประกวดระดับโลกมาจากประเทศเกาหลีในงานประกวดครั้งที่สิบเจ็ดแล้วใช้นวัตกรรมของการใช้สารสกัดจากข้าวสีม่วงค่ะเข้ามาบูรณาการร่างกายคุณให้มีสุขภาพดีนั่นเองค่ะเนี่ยคือผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเป็นน้องใหม่คนสุดท้ายในในปีนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะก็ถ้าเกิดยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะ และสุดท้ายนี้ค่ะแน่นอน